วัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้ก็เป็นค่ำวันพฤหัสนะครับ ก็อันนี้เป็นไลฟ์ที่ ขอเลื่อนมาจากเมื่อวานนะครับ ก็วันนี้เลย พอดีมีธุระต้องมานอกสถานที่ผมก็เลยขออนุญาตมาไลฟ์นอกสถานที่นะครับก็นี้เป็นไลฟ์ที่เลื่อนมาจากเมื่อวานก็ เป็นไลฟ์ของรายการวิศวกรรมการผลิตที่ฉาบฉวย ส่งผลให้ทำลายอริยทรัพย์ที่บรรพบุรุษเราทิ้งไว้ให้อย่างไรซึ่งจริงๆเราจะไลฟ์ในวันทุกวันพุธเวลา 1 ทุ่มครึ่งแต่ว่าเมื่อวานนี้วันพุธเนี่ยมันมี เหตุที่ผมเล่าให้ฟังในไลฟ์ ที่เปลี่ยนหัวข้อเมื่อวานแล้วว่า ผมทบทวนไม่ทันนะครับก็เลยขอเลื่อนมาเป็นวันนี้แล้วก็พอดีวันนี้เนี่ย มันติดธุระต้องมาข้างนอกผมก็เลยมาไลฟ์นอกสถานที่นะครับก็เลยเพื่อนๆก็เลยจะเห็นว่า ไม่ได้ขึ้นสไลด์ไม่ได้ขึ้นอะไรแต่ว่า ผม เตรียมรูปรายละเอียดที่ผมสัญญาไว้เมื่อวานว่าจะอธิบายไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลองดูครับว่าสามารถ นำมาขึ้นในไลฟ์ใน โดยผ่านมือถือได้หรือเปล่า อันนี้ผมลองหาข้อมูลแล้วลองเตรียมเช็คดูนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าสามารถเอามาขึ้นได้ไหม โอเคคราวนี้เดี๋ยวมาดูต่อนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยจะเป็นหัวข้อ ที่อยู่ในรายการโลกของวิศวกรรมผลิตที่ฉาบฉวย ที่ ส่งผลให้ทำลายอริยทรัพย์ที่บรรพบุรุษเราสร้างทิ้งไว้ให้อย่างไร เดี๋ยวผมขออนุญาตกด set up นิดนึงนะครับโอเค ซึ่ง หัวข้อในวันซึ่งรายการนี้เนี่ยอย่างที่เคยบอกเพื่อนๆนะครับว่าออกแบบ ไว้สำหรับเป็นรายการสำหรับเพื่อนๆที่เป็นแม่ค้าออนไลน์อยู่แล้วหรืออยากจะเป็นแม่ค้าออนไลน์เนี่ยได้เข้ามาฟังแล้วก็จะเจาะงานภายในแต่ละตำแหน่งของแม่ค้าออนไลน์ที่สามารถเปลี่ยนคุณภาพชีวิตตัวเอง ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้เนี่ย มาทีละตำแหน่งนะครับ ซึ่งงานภายในที่จะเจาะ ตำแหน่งกันในตอนแรกก็คือของวันนี้นะครับก็คือเรื่อง การเชื่อและเห็นคุณค่าของการ Evaluate ด้วยข้อมูลวิทยาศาสตร์และ Benchmark ด้วยกระบวนการวิทยาศาสตร์นะครับ ซึ่งมันสำคัญอย่างไรบ้างเนี่ยเดี๋ยววันนี้เล่าให้ฟังครับ มันมีตำแหน่งแรกก่อนนะครับที่ผมต้องอธิบายก็คือมันมีคำคำหนึ่งที่ที่ปรึกษาบริษัท SuperShe เนี่ยสอนผมมานานแล้วล่ะ มันเป็น คำที่เราใช้ในงานภายในครับ ซึ่งคำความรู้ที่เป็นความรู้ที่เกี่ยวข้องกับงานภายในเนี่ยเวลาที่ปรึกษาเฉลยเนี่ยคำมันจะดู สั้นๆง่ายๆตื้นๆแล้วเราจะมักจะรู้สึกว่า มันไม่มีอะไรครับแต่จริงๆกว่าจะได้คำนั้นมาเนี่ยมันยากมากนะครับที่จะเจอ ซึ่งคำที่ที่ปรึกษาเคยสอนผมมาเนี่ย แล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่อง Evaluate และ Benchmark จากการที่ผมนำไปทบทวนและสร้างความรู้เนี่ยก็คือคำนี้ครับคำว่าความเชื่อครับ คำว่าความเชื่อ จริงๆเราได้ยินมันบ่อยมากเราได้ยินมันทุกวันครับแต่ว่าจริงๆแล้วคำคำนี้มันเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับกว่าที่เราจะเจอ ถ้าเพื่อนๆสงสัยว่ายากตรงไหนลองถามเพื่อนๆดูก็ได้ครับเพื่อนๆลองตั้งคำถามตัวเองดูก็ได้ว่าในงานในอาชีพ ของตัวเองเนี่ย เราเชื่อเรื่องอะไรบ้าง หรือในชีวิตเราเนี่ยเราเชื่อเรื่องอะไรบ้าง แบงค์ถูกไหมครับผมก็เป็นคนหนึ่งครับที่เวลาโดนคำถามนี้เราก็รู้สึกตัวเองแบงค์ หาความเชื่อตัวเองไม่เจอครับ คำถามคือเอาคุณยิมแล้วหาความเชื่อ มันสำคัญยังไงเหรอคุณยิม ความเชื่อเนี่ย มันเหมือนเสาเข็มของชีวิตเราครับคือถ้าเกิดว่าเราไม่มีความเชื่อเนี่ยอันนี้เป็นความเข้าใจของผมนะครับถ้าเราไม่มีความเชื่อเนี่ยเราจะไหลไปเรื่อยๆตามสิ่งที่มา สั่นคลอนเราครับซึ่งการสั่นคลอนเราในโลกทุนในโลกสมัยนี้เนี่ยก็คือสั่นคลอนด้วยผลประโยชน์ ดังนั้น เราถ้าเกิดว่าไม่มีความเชื่อที่เปรียบเสมือนเป็นเสาหลักเสาเข็มของชีวิตเนี่ย เราจะโดนผลประโยชน์ สั่นคลอนไปซ้ายทีขวาทีได้ง่ายๆขึ้นกับซีกไหนผลประโยชน์เรามากกว่า อันนี้คือปัญหาของการไม่มีความเชื่อนะครับ ดังนั้นผมก็เลยพอกลับมาคิดใคร่ครวญทบทวนแล้วเนี่ยผมเลย เชื่อในสิ่งที่ปรึกษาสอนว่าความเชื่อมันสำคัญ แต่ กว่าที่เราจะหาความเชื่อแล้วเลือกความเชื่อ ที่เราจะยึดถือในชีวิตเราได้เนี่ยมันเป็นเรื่องยากครับ เหตุผลที่เราหาแล้วก็เลือกความเชื่อที่จะเรานำมายึดถือในชีวิตที่มันเป็นเรื่องยากเนี่ยเพราะว่าเวลาเราหาความเชื่อ หนึ่งออกมาแล้วเนี่ย เรากลัวครับอันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับเป็นแค่สาเหตุหนึ่งที่ผมทบทวนของผมแล้วผมหาเจอ เหตุผลที่เราไม่กล้าสื่อสารความเชื่อเราไม่กล้านำความเชื่อนั้นมาใช้จริงในชีวิตเนี่ยเป็นเพราะว่าเรากลัวว่าความเชื่อนั้นน่ะมันทำไม่ได้จริงครับ มันเป็นความเชื่อที่ไม่จริง แล้วพอเราไปเชื่อความเชื่อที่มันไม่จริงเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตเราล้มเหลว เรากลัวค่านั้นครับ ดังนั้น ที่ปรึกษาก็เลยสอนเครื่องมือสำคัญมากๆในการตรวจสอบว่าความเชื่อนั้นน่ะมันจริงหรือเปล่าหรือมันเป็นความเชื่อที่ไม่มีทางเป็นจริงได้ ในโลก ซึ่งเครื่องมือเหล่านั้น คือคำว่าตรรกะครับอันนี้จาก การพยายามทำความเข้าใจของผมในช่วงเวลาที่ได้เข้ามาเรียนกับที่ปรึกษาบริษัทSuperSheที่ผ่านมานะครับ เครื่องมือนั้นชื่อว่าตรรกะครับแล้วการใช้ตรรกะรูปแบบหนึ่งที่ผมอธิบายไปในไลฟ์หลายรอบแล้วไปพูดให้ฟังหลายรอบแล้วก็คือการใช้ตรรกะผ่านภาษา ซึ่งการใช้ตรรกะผ่านภาษาเนี่ย เวลาเรามีภาษามา เวลาเราใช้ตรรกะผ่านภาษาเนี่ยเราจะถอดความจริงที่ ภาษานั้นต้องการจะสื่อสารออกมาได้ ซึ่ง การใช้ตรรกะผ่านภาษาเนี่ยจริงๆเราไม่ได้ใช้ เราใช้ทักษะหนึ่งที่เราเรียนมาตั้งแต่ประถมไปจนถึงมหาวิทยาลัยนั่นก็คือทักษะคณิตศาสตร์แต่เรานำมาใช้กับภาษา เพราะว่าถ้าเพื่อนๆเคยเรียนคณิตศาสตร์ตั้งแต่ม.ต้นจนถึงม.ปลายเนี่ยเราจะรู้ว่าตรรกศาสตร์เนี่ย วิชาตรรกศาสตร์ที่เราเรียนนะครับสามารถถอดมาเป็นคำพูดก็ได้หรือสามารถถอดไปเป็นวิชาเซตก็ได้ดังนั้น ตรรกศาสตร์เนี่ยเลยเป็นวิชาที่อยู่ตรงกลางระหว่างภาษากับคณิตศาสตร์ อยู่ตรงเป็นตัวเชื่อมไม่ใช่อยู่ตรงกลางครับเป็นตัวเชื่อมว่าภาษากับคณิตศาสตร์จริงๆเนี่ยมันคือเรื่องเดียวกัน ที่ปรึกษาเคยอธิบายให้ผมฟังว่าภาษาของมนุษย์จริงๆคือคณิตศาสตร์ชนิดหนึ่งที่มันละเอียดมาก ดังนั้นการใช้ตรรกะผ่านภาษาเนี่ยก็คือการใช้คณิตศาสตร์ในการทำความเข้าใจในการถอดความจริงจากภาษานั้นๆซึ่งเราจะได้ตรรกะครับ อันนี้คือรูปแบบหนึ่งที่ทำให้เราได้ตรรกะนะครับแต่วันนี้เราจะมาคุยกันในอีกรูปแบบหนึ่งที่ทำให้เราได้ตรรกะ นั่นก็คือการ Evaluate และ Benchmark ครับอันนี้คือความเข้าใจของผมนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีความสามารถมีกระบวนการในการ Evaluate และ มีกระบวนการในการ Benchmark ข้อมูลทั้งหลายเนี่ยเราจะเกิดตรรกะครับและพอเกิดตรรกะเนี่ยเราจะรักษาความเชื่อของเราได้ ไว้เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างต่อไปนะครับ ซึ่ง การรักษาความเชื่อสำคัญยังไงอย่างที่ผมบอกไปแล้วครับว่าจะทำให้ หนึ่งในประโยชน์ของการที่รักษาความเชื่อได้เนี่ยมันจะทำให้เราไม่ไหลตาม ผลประโยชน์โดยเฉพาะประโยชน์เฉพาะหน้าที่เข้ามาปะทะเรา ซึ่งการไหลตามผลประโยชน์เนี่ยหลายๆคนหลายๆกรณีหรือหลายๆปรากฏการณ์เนี่ยคนที่ไหลตามผลประโยชน์สุดท้ายมาเสียใจทีหลังนะครับดังนั้นถ้าเราไม่อยากเสียใจทีหลังเนี่ย สิ่งเราต้องทำก็คือต้องป้องกันตัวเองไม่ให้ไหลตามผลประโยชน์ อ่ะคราวนี้มาดูต่อ ในนโยบายงานขายบริษัท SuperShe เนี่ยบริษัท SuperShe เลือกนโยบายงานขายแบบซื่อสัตย์ครับนั่นหมายความว่าความเชื่อของ SuperShe คือความเชื่อ ในการขายแบบซื่อสัตย์ คำถามก็คือในการขายแบบซื่อสัตย์เราจำเป็นต้องรักษาความเชื่อไหมต้องรักษาความเชื่อเยอะมากครับ เพราะว่า อย่างแรก ถ้าสินค้านั้น ไม่สามารถ ทำให้ได้ ไม่สามารถมีผลลัพธ์ที่เป็นปรากฏการณ์ได้ ตามที่เราต้องการเนี่ย ตามที่เราต้องการเนี่ย ไอเนี้ย ก็แป๊บนึงนะครับผมขอเรียบเรียงภาษานิดนึง มัน ความ การรักษาความเชื่อในการขายแบบซื่อสัตย์เนี่ยมันสำคัญมากครับมันสำคัญมากผมขอไล่ประเด็นนี้ใหม่นะครับ เพราะว่าอย่างแรกเนี่ยเวลาเราซื้อสินค้ามาใช้โดยเฉพาะสินค้าวิทยาศาสตร์เนี่ยเราคาดหวังว่าสินค้าวิทยาศาสตร์นั้นน่ะจะเข้ามาแก้ปัญหาเราถูกไหมครับ แปลว่าเรามีปรากฏการณ์ที่มันเป็นปัญหาถูกไหมครับ แล้วเราคาดหวังว่าสินค้านั้นจะเข้ามาแก้ปัญหาจากปรากฏการณ์ปัญหาของเราได้ แต่คราวนี้มาดูต่อครับ สิ่งแรกที่เราต้อง Evaluate แล้วก็ Benchmark ให้ได้ก่อนเนี่ยว่าจริงๆ สิ่งแรกที่เราจำเป็นต้อง ซื่อสัตย์ให้ได้ก่อน ผมใช้คำว่าซื่อสัตย์ก่อนนะครับสิ่งแรกที่เราจำเป็นต้องซื่อสัตย์ให้ได้ก่อนเนี่ยคือปัญหานั้นนะเรามีจริงไหม คือถ้าเราไม่ได้มีอยู่จริง แล้วเราเอาสินค้านั้นมาขายแล้วบอกว่าแก้ปัญหานี้ที่เราไม่ได้มีอยู่จริงเนี่ยแปลว่า จริงๆแล้ว อันนี้คือ จริงๆแล้วเราไม่ได้ซื่อสัตย์กับต่อมาถึงแม้ว่าเราจะมีปัญหานี้อยู่จริงแต่การเอาสินค้ามาเข้ามาจัดจำหน่ายนั้นไม่ได้แก้ปัญหาที่เรามีอยู่จริงอันนี้ก็เรียกว่าไม่ซื่อสัตย์ ดังนั้น ทักษะ ความสามารถในการ evaluate และ benchmark เนี่ย มันก็เลยสำคัญมากครับเพราะบางทีเนี่ย เรา ไม่รู้ตัว เราโดนอคติ ครอบงำ และอคติส่วนใหญ่มักจะมาผลประโยชน์นะครับเรามักจะโดนอคติครอบงำว่า ผมขอไล่ตามนี้แล้วกันนะครับ พอดีตำแหน่งตรงนี้ประเด็นมันละเอียดนิดนึงผมก็เลยต้องระวังในการใช้ภาษา ผมขอไล่ตามนี้ดูก่อนสมมุตินะครับสมมุติอันนี้เป็นนิทานนะครับสมมุติว่าเราต้องการ จะขายสินค้าตัวหนึ่งเหตุผลเพราะว่าสินค้าตัวนี้มาจิ้นมันสูง แล้วสินค้าเนี้ยเขาบอกว่ามันแก้ผมร่วง แต่เราก็ไม่ได้มีปัญหาผมร่วงแต่เราอยากขาย อันเนี้ยก็แปลว่าเราไม่สามารถ benchmark ได้ถูกไหมครับ คือเราไม่ได้รู้สึกจริงๆว่าเรามีปัญหาผมร่วงแต่เราอยากขายก็แปลว่าเราไม่สามารถ benchmark สินค้านี้ได้ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเรานำสินค้ามาขาย ก็แปลว่าเราไม่ได้ซื่อสัตย์ซึ่ง ก็แปลว่าเรานำสินค้านั้นมาขายเพราะผลประโยชน์นะครับ ดังนั้น แปลว่าที่เรานำสินค้ามาขายเราไม่ได้มีความเชื่อต่อสินค้านั้นครับ ดังนั้น ทักษะการ evaluate และ benchmark นั่นก็เลยสำคัญมากในการรักษาความเชื่อ ที่ เราเชื่อว่าสินค้านั้นสามารถแก้ปัญหาที่เป็นปรากฏการณ์ที่เราประสบอยู่ได้จริงๆตรงนี้สำคัญนะครับ นะครับ ผม ขออธิบาย กระบวนการ Evaluate และ Benchmark ดังนี้นะครับ กระบวนการ Evaluate เนี่ยเป็นการทำให้เราได้ ตรรกะ โดยผ่านการประมวลผลความรู้วิทยาศาสตร์ อันนี้เป็นนิยามที่ผมพยายามทำความเข้าใจเองนะครับ ดังนั้นอย่างเช่นสินค้าที่บริษัท SuperShe จัดจำหน่ายเนี่ย เราผ่านการ Evaluate ด้วยข้อมูลวิทยาศาสตร์ทุกตัวนะครับ ไล่ตั้งแต่ ก็คือสินค้าที่เป็นสินค้าสุขภาพที่เป็นสินค้าวิทยาศาสตร์เนี่ยเราผ่านกระบวนการ Evaluate ทุกตัว ก็คือไล่ตั้งแต่ สินค้ากันแดด Umbrella ที่ ผ่านกระบวนการทั้ง Benchmark ทั้ง Evaluate แล้วเราก็ไม่ต้องปรับสูตรอะไรถึง 13 ปี ซึ่ง กระบวนการ Evaluate เนี่ยก็คือไล่เช็คข้อมูลวิทยาศาสตร์ของสินค้า ไล่เช็คข้อมูลวิทยาศาสตร์ของสินค้าตัวนั้น ว่าโดยหลักการวิทยาศาสตร์แล้ว สินค้าตัวนั้นทำงานได้ตามที่เคลมไหม อันนี้คือกระบวนการ Evaluate ครับ คือการนำข้อมูลวิทยาศาสตร์ หลักการวิทยาศาสตร์มาประมวลผล เพื่อดูว่าสินค้าตัวนั้น มัน สามารถทำได้ตาม โดยข้อมูลวิทยาศาสตร์แล้วสินค้าตัวนั้นสามารถทำได้ตาม สิ่งที่สินค้านั้นเคลมไหม อันนี้คือตำแหน่งแรกนะครับ อันนี้คือตำแหน่งเรื่องคำว่า evaluate ต่อมา benchmark ก็คือ เรานำมา ทดสอบใช้จริงแล้ว แล้วพบว่า สินค้านั้น ทำได้ตามหลักการวิทยาศาสตร์ที่เรา evaluate ขึ้นมา ซึ่ง evaluate เนี่ยเรา จะได้แค่พื้นที่ว่าโดยหลักการวิทยาศาสตร์ โดยจากข้อมูลสินค้าตัวนี้เนี่ย มันสามารถทำได้มีความเป็นไปได้ทางวิทยาศาสตร์ที่สามารถทำได้ตามที่เคลมไหม อันนี้อยู่บนพื้นฐานถ้าข้อมูลวิทยาศาสตร์นั้นไม่โกหก ซึ่งเราก็เลยต้องมีกระบวนการ benchmark ครับ เพื่อตรวจสอบว่า ข้อมูลว่า สินค้านั้น ว่าสินค้าตัวนั้นปรากฏการณ์หลังจากการใช้เนี่ยสามารถทำงานได้ตามที่เคลมไหม ใน ตามข้อมูลวิทยาศาสตร์ที่เรา evaluate ไว้ไหม คือ evaluate เราจะได้หลักการทางวิทยาศาสตร์ออกมา ว่าสินค้าตัวนี้โดยหลักการวิทยาศาสตร์ทำได้ตามพื้นที่นี้ สามารถ ทำให้เกิดปรากฏการณ์ลักษณะนี้ได้ ส่วนการ benchmark ก็คือการที่เรานำมาทดสอบใช้ แล้วก็ ใช้กระบวนการวิทยาศาสตร์ จนเจอว่าสินค้านั้นสามารถทำได้ตามข้อมูลวิทยาศาสตร์ที่เรา benchmark หรือไม่นะครับ ซึ่งสองกระบวนการนี้ในการ นำสินค้าเข้ามาจัดจำหน่ายบริษัท SuperShe เราจำเป็นต้องผ่านสองกระบวนการนี้ทุกตัวครับ โดยเริ่มตั้งแต่อย่างที่บอกครับโดยเริ่มตั้งแต่กันแดด Umbrella ที่ ทำงานร่วมกันทั้งการ Evaluate และการ Benchmark จนเราได้กันแดดที่ สามารถจัดจำหน่ายได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่ต้องเปลี่ยนสูตรเลยนะครับ ถึง 13 ปี อันนี้คือ ตัวอย่างสินค้าของบริษัท SuperShe ดังนั้นเนี่ย บริษัท SuperShe ก็เลย อย่างที่ผมเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ครับว่าบริษัท SuperShe เนี่ยโดยนโยบายของบริษัท SuperShe คือเรามีนโยบายการขายแบบซื่อสัตย์ดังนั้น การและเรารู้ว่าการ evaluate และ benchmark เนี่ยมันจะช่วยให้การ คือการ evaluate และ benchmark เนี่ยมันเป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้เราสามารถรักษาความเชื่อการขายแบบซื่อสัตย์ได้ ดังนั้น บริษัท SuperShe เลย ยินดีที่จะสนับสนุนตัวแทนให้ใช้การ evaluate และ benchmark evaluate ด้วยข้อมูลวิทยาศาสตร์กับสินค้าที่ตัวเองจัดจำหน่ายอยู่เสมอ และสนับสนุนให้ ตัวแทนบริษัท SuperShe เนี่ย benchmark สินค้า ที่ตัวเองจัดจำหน่ายอยู่เสมอ ผมขอ ยกตัวอย่างการทำงานบริษัท SuperShe นะครับก็คือบริษัท SuperShe เนี่ย คือโครงสร้างการทำงานของบริษัท SuperShe และ หุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ทั้งหมดเนี่ยเราจะมี หน่วยงานที่เรียกว่า Technology Evaluation Center อันนี้เป็นหน่วยงานของบริษัท OTEC ที่เป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ของบริษัท SuperShe นะครับ ที่จะทำหน้าที่คอย evaluate ข้อมูลวิทยาศาสตร์ของสินค้าและมี Benchmarking Control Unit ที่เป็นหน่วยงานของบริษัท Umbrella ที่คอย benchmark ข้อมูลสินค้า benchmark สินค้าที่จะนำเข้ามาจัดจำหน่าย ซึ่ง พอนำเข้ามาจัดซึ่งพอเรานำสินค้ามาจัดจำหน่ายเนี่ยเราก็จะนำข้อมูลทั้ง evaluate และ benchmark เนี่ยมาให้ตัวแทนได้ดู ซึ่งพอตัวแทนได้อ่านข้อมูลที่เรา evaluate แล้ว เราก็ยินดีที่หากเขาจะ ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อจะ evaluate ของเขา คำว่า evaluate เขาก็คือแต่ละคนอย่างที่บอกครับว่าแต่ละคนเวลาเราจะใช้สินค้าสุขภาพเนี่ย เราจะใช้เพราะว่าเรามีปัญหาสุขภาพที่เราอยากให้สินค้าตัวนั้นเข้ามาช่วยแก้ไข ดังนั้น เรายินดีที่จะให้ตัวแทน ไปหาข้อมูลวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมเพื่อให้ดูว่า สินค้าตัวนี้มันตรงกับปัญหาสุขภาพนั้นๆที่เขาเจอไหม ซึ่งถ้ามันตรง แล้วเขายินดีแล้ว ซึ่งถ้าโดยหลักการข้อมูลวิทยาศาสตร์มันตรงแล้วเนี่ย เขาสามารถ ซื้อตัวอย่างสินค้าเพื่อไป benchmark ได้ว่าสินค้าตัวนั้นเนี่ยมันแก้ปัญหาสุขภาพที่เขาเจอได้จริงๆไหม มัน พอผ่านทั้งกระบวนการ evaluate และการ benchmark เนี่ย นั่นก็เลยส่งผลให้ คนที่ทั้ง evaluate และ benchmark สินค้าแล้วเนี่ยก็เลยส่งผลให้ตัวเขา เชื่อ มีความเชื่อว่าสินค้านั้นสามารถแก้ไขปัญหา สุขภาพที่เขาประสบอยู่ได้จริงๆครับ และนั่นก็เลยส่งผลให้ เกิด นั่นก็เลยส่งผลให้สามารถทำงานขายแบบซื่อสัตย์ต่อได้ ซึ่งก็จะตรงกับความเชื่อของบริษัท SuperShe ครับที่ต้องการ ให้ ทำงานต้องการให้ ทั้งบริษัททั้งตัวคือ ตรงกับความเชื่อของบริษัท SuperShe ที่เชื่อในการขายแบบซื่อสัตย์ผมใช้คำนี้นะครับที่เชื่อในการขายแบบซื่อสัตย์ ดังนั้นเนี่ย กระบวนการ Evaluate และ Benchmark ก็เลยเป็นกระบวนการที่สำคัญมากที่จะช่วยให้เราสามารถรักษาความเชื่อได้ แม้แต่โดยเริ่มจากความเชื่อว่าสินค้านั้น เราสามารถ ใช้แล้วมันได้ผลกับปัญหาสุขภาพของเราจริงไหม ก็ต้องใช้กระบวนการ Evaluate และ Benchmark ครับ พอ เราเริ่ม เชื่อในสินค้าเราเริ่มขายสินค้า เราถึงจะ พอเราเริ่มเชื่อพอเราใช้ ทั้งการ Evaluate และ Benchmark สินค้าจนเริ่มเชื่อในตัวสินค้าเนี่ยแล้วเราเริ่มทำงานขายสินค้าจากความเชื่อของเราไปเรื่อยๆเนี่ยเราถึงจะเริ่มสัมผัส ตำแหน่งการขายแบบซื่อสัตย์ครับ เหมือนกับตัวผมเองที่ตอนนี้ผมก็เลยต้องนำสิ่งที่ผมเชื่อ ความรู้ที่ผมเชื่อ จากความรู้ที่ผมได้รับจากที่ปรึกษาบริษัท SuperShe แล้วผมเชื่อเนี่ยนำออกมาสื่อสารครับ ก็ อันนี้ก็คือเป็นงานขายผมก็กำลังฝึกทำงานขายแบบซื่อสัตย์ตามแนวทางบริษัท SuperShe อยู่เหมือนกันดังนั้น นั่นก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้ผมต้องเอาความเชื่อของผมที่มีต่อความรู้ของที่ปรึกษา SuperShe เนี่ย นำมา สื่อสารตามสิ่งที่ผม evaluate และผมเป็นผู้หลักได้ evaluate ความรู้ที่เกี่ยวข้องงานภายในก็คือนำมาใช้ตรรกะผ่านภาษาแล้วดูว่า แต่ละ part แต่ละตำแหน่งของความรู้เรื่องงานภายในมันทำงานร่วมกันได้ไหม ส่วน การ benchmark เนี่ยก็คือต้องเอาความรู้ไปใช้ครับเอาความรู้ไปใช้เอาความรู้ไปทบทวนกับชีวิตเราย้อนหลังว่าความรู้นั้นมันอธิบายปรากฏการณ์ของชีวิตเราได้จริงไหมอันนั้นคือการ benchmark ครับ คือสิ่งที่ผมเข้าใจแล้วก็งานที่ผมทำอยู่ตอนนี้ โอเค อันนี้เดี๋ยวเรากลับมาเรื่องสินค้าต่อนะครับ ดังนั้น ในการเริ่มต้นการทำงานขายแบบซื่อสัตย์ บริษัท SuperShe ก็เลยบอกตัวแทนบริษัท SuperShe อยู่เสมอครับ ว่า ต้องตั้งคำถามตัวเองว่า สินค้าตัวนี้ถ้าเราต้องซื้อในราคาลูกค้ารายสุดท้ายซื้อเรายินดีจะซื้อประจำไหม ซึ่งถ้าเราไม่ยินดีจะซื้อประจำแต่เราขายให้ลูกค้า ถ้าเราไม่ยินดีที่เราจะซื้อในราคาลูกค้ารายสุดท้ายแต่เราไปขายให้ลูกค้ารายสุดท้ายแปลว่าจริงๆแล้วเรายังไม่ซื่อสัตย์อยู่ ตัวแทนบริษัท SuperShe เองเราก็จะมีคำถามลักษณะนี้ที่ตั้งคำถามเนี่ยเขาคอยตรวจสอบตัวเองอยู่เรื่อยๆครับ ดังนั้นบริษัท SuperShe เนี่ย ก็เลยรับตัวแทนจาก ลูกค้าที่เคยที่ จากคนที่เป็นลูกค้าที่ซื้อสินค้าจากบริษัท SuperShe ใช้อยู่ก่อนแล้ว เราค่อยเข้ามาสอบเป็นตัวแทนอันนี้เป็นนโยบายการสอบที่เป็นนโยบาย แต่ก่อนนะครับแต่ว่าตอนนี้เราจะมีจุดวัดอย่างอื่นถ้าใครสนใจที่จะ สนใจสอบถามสนใจที่จะเป็นตัวแทนของบริษัท SuperShe เนี่ยสามารถสอบถามผมได้ทาง inbox นะครับ ก็เราจะแจ้งเงื่อนไขไปนะครับ คนนี้มาดูต่อนะครับ อย่างที่บอกครับว่าตัวแทนบริษัท SuperShe เนี่ยเราจะแจ้งตัวแทนตลอด ว่า คือเราจะแจ้งตัวแทนทุกคนนะครับ เราจะแจ้งตัวแทนทุกคนให้เกิดคำถามว่า ถ้า เขาต้องซื้อในราคาลูกค้ารายสุดท้ายเนี่ย เขายินดีที่จะซื้อสินค้า ใช้อยู่ไหม ถ้าไม่ยินดีซื้อแปลว่านั่นยังไม่ซื่อสัตย์อยู่ และบริษัท SuperShe เนี่ยก็เลือกตัวแทนจาก ลูกค้ารายสุดท้ายที่เขาซื้อสินค้าอยู่จริงๆเนี่ยเข้ามาเป็นตัวแทน ซึ่งตัวแทนหลายๆคนก่อนที่จะเป็นตัวแทนเนี่ยเขาก็ซื้อสินค้าของบริษัท SuperShe เนี่ย ซื้อเป็นลูกค้าประจำอยู่ ซื้อบางคนซื้อมาหลาย ซื้อมา 4-5 ปีบางคน 6-7 ปีก่อนที่จะเข้ามาเป็นตัวแทนของบริษัทครับ ซึ่งการที่เขาเป็นลูกค้ารายสุดท้ายแล้วซื้อประจำต่อเนื่องถึง 4 5 6 7 ปีเนี่ยนั่นก็แปลว่าตัวเขา ผ่านแล้วครับ stage ที่ต่อให้ เป็นราคาลูกค้ารายสุดท้ายเขาก็ยังรู้สึกว่าสินค้านั้นคุ้มค่าที่จะซื้อ เหตุผลที่เขารู้สึกว่าสินค้านั้นคุ้มค่าที่จะซื้อ จนเวลา เหตุผลเขารู้สึกว่าสินค้านั้นคุ้มค่าที่จะซื้อจนสามารถซื้อต่อเนื่องได้4 4 5 6 ปีเนี่ยนั่นก็แปลว่ากระบวนการ Evaluate และ Benchmark ของเขามันทำงานไปแล้ว จนเกิดตรรกะจนเป็นความเชื่อแล้วว่าสินค้านั้นแก้ปัญหาสุขภาพที่เขาเจอได้จริงๆอันนี้คือ ความสำคัญของ การ Evaluate และ Benchmark ที่มันส่งผลให้เกิดตรรกะ ให้สามารถรักษาความเชื่อได้และส่งผลให้ อันนี้เราพูดในมิติแม่ค้าก่อนนะครับแม่ค้าออนไลน์คนนั้นๆเนี่ย สามารถ รักษาความเชื่อ ในการใช้สินค้าแล้วก็นำความเชื่อนั้นไปถ่ายทอดให้กับลูกค้าจนเกิดเป็นการทำงานขายได้อันนี้ในมิติแม่ค้าครับสำหรับในมิติของลูกค้ารายสุดท้ายถ้าเมื่อไหร่เราสามารถ evaluate และ benchmark ได้ว่าสินค้าที่เราใช้เนี่ย Evaluate และ Benchmark จนเกิดตรรกะได้ว่าสินค้าที่เราใช้เนี่ย มันแก้ปัญหาที่เราเคยเจอได้จริงๆ มันแก้ปัญหาสุขภาพที่เราเคยเจอได้จริงๆ เราก็จะเกิดความเชื่อ เราก็จะสามารถรักษาความเชื่อในการใช้สินค้านั้น ซึ่งข้อดีก็คือ เราไม่ต้องไปเปลี่ยนครับ พอไม่ต้องไปเปลี่ยนหมายความว่าเราไม่ต้องไป วนลูปเพื่อทดลองใหม่ว่าเพื่อหาใหม่ว่าสินค้านั้นเราว่าสินค้าตัวไหนจะเข้ามาสามารถแก้ปัญหาเราได้ ถ้าเรา evaluate ได้แล้วเรา benchmark ได้แล้วว่าสินค้าตัวนี้แหละ มันใช่แล้วล่ะ แล้วเรารักษาความเชื่อนั้นได้ ข้อดีก็คือปัญหาสุขภาพนั้นเราตัดจบได้เลยครับ ไม่ต้องไปหาสินค้าตัวอื่น ไม่ต้องไปทดลองใหม่ ไม่ต้องไปเสี่ยงหน้าพัง ไม่ต้องไปหมดเงิน ไม่ต้องไปเสียเวลาชีวิต ทดลองสินค้าตัวอื่นแล้ว ไม่ต้องแล้วครับ อันนี้คือสำหรับลูกค้ารายสุดท้าย evaluate และ benchmark สำหรับลูกค้ารายสุดท้ายมันสำคัญยังไง และสำหรับ ผู้ประกอบการสำหรับคนที่เป็น Tech Talent เหมือนผมที่ผ่านมาในอดีต ที่พยายามเดินในเส้นทาง Tech Talent ซึ่งผมต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนที่ผม พยายามเดินในเส้นทาง Tech Talent ก่อนที่ผมจะมาเจอที่ปรึกษาบริษัท SuperShe เนี่ยผมไม่รู้จักกระบวนการ Evaluate และ Benchmark ครับ เพราะว่า การที่แล้วเพราะว่าตอนที่ผมพยายามในเส้นทาง Tech Talent เนี่ย ผม ยังไม่เข้าใจโลกของธุรกิจเพียงพอ ผมไม่รู้ว่าในอุตสาหกรรมเนี่ยมันมีกระบวนการอะไรที่ทำให้สามารถเกิดอุตสาหกรรมได้ จนมาเจอที่ปรึกษาบริษัท SuperShe โอเค พอดีว่าคุณเอสภรรยาผมโทรมา ผมขออนุญาตจบไลฟ์นี้ก่อนนะครับ ผมขออนุญาตรับสายก่อนแล้วเดี๋ยว ผมค่อย อ๋อพอดีเขาวางไปแล้วครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตจบไลฟ์ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผม ขออนุญาตจบไลฟ์นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยมาไลฟ์ต่อนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ